คุณหมอยงผู้วรวรรณค่ะ ท่านโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook อันนี้ท่านก็ทำการศึกษาทดลองไปด้วยสำหรับกรณีของคนที่ได้รับวัคซีนเข็ม 1 กับเข็ม 2 คนละยี่ห้อกันนะคะซึ่งมีโอกาสเกิดขึ้นได้ในกรณีที่ท่านแพ้วัคซีนเข็มแรกท่านก็ต้องรับวัคซีนอีกยี่ห้อหนึ่งนะคะเพื่อจะได้ไม่ต้องเกิดอาการแพ้ซ้ำอีกใครที่ได้รับวัคซีนลักษณะแบบนี้นะคะเข็ม 1 กับเข็ม 2 คนละยี่ห้อกันไม่ว่าจะเป็นซีโนแวคหรือแอสตราเซเนกาสลับกันไปยังไงก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ ถ้าหากว่าท่านต้องการตรวจภูมิต้านทานหลังจากฉีดเข็มที่ 2 เสร็จเรียบร้อยแล้วทางศูนย์ที่คุณหมอยงดูแลอยู่ศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิกของคณะแพทยศาสตร์จุฬาเนี่ยยินดีจะตรวจภูมิต้านทานให้ค่ะท่านลงทะเบียนผ่าน QR code ได้เลยนี่หน้าจอขึ้นมา QR code ใหญ่โตมโหฬารเลยนะคะหรือถ้าหากว่า สแกน QR code ไม่ทันท่านเข้าไปที่ Facebook ของท่านอาจารย์หมอยงผู้วรวรรณนะคะเข้าไปที่นั่นแล้วก็ลงทะเบียนเพื่อรับการตรวจซึ่งการตรวจตรงนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์มากกับทางการแพทย์เพราะคุณหมอยงกำลังศึกษาอยู่ว่าการฉีดวัคซีนเข็ม 1 กับเข็ม 2 ยี่ห้อเดียวกันกับการฉีดวัคซีนเข็ม 1 กับเข็ม 2 ต่างยี่ห้อกันเนี่ยมันจะทำให้เกิดภูมิต้านทานในร่างกายมากขึ้นขนาดไหนเพราะว่าจากผลการศึกษาจากที่คุณหมอเคยสื่อสารมา มีเพียง 5 คนเท่านั้นที่มาเป็นกลุ่มตัวอย่างแล้วก็พบว่าภูมิต้านทานขึ้นสูงดีพอสมควรทีเดียวนะคะขึ้นดีกว่าฉีด 2 เข็มยี่ห้อเดียวกันแต่ว่านั่นเป็นเพียงแค่กลุ่มตัวอย่างที่น้อยมากนะคะตอนนี้คุณหมอต้องการกลุ่มตัวอย่างที่มากกว่านี้ใครเป็นไปตามเงื่อนไขนี้ก็เชิญเลยค่ะ